พรพรรณ ผงาดติดชื่อผู้เล่นยอดเยี่ยมวอลเลย์บอลลีกเกาหลีเลก 3 ชื่อนี้การันตี ชมพู่ พรพรรณ เกิดปราชญ์ โชว์ฟอร์มโหดผงาดติดหนึ่งในเจ็ดผู้เล่นยอดเยี่ยมในศึกวอลเลย์บอลลีกเกาหลีเลข สาม วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม ติดตามควันหลงหลังจบการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีใต้ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เลข สาม ระหว่างวันที่ สองถึงยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยทางโคโววีลีกได้ออกมาประกาศ เจ็ด ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเลข สาม ออกมาให้แฟนๆลูกยางได้ทราบกัน ซึ่งหนึ่งในนั้นมีชื่อของชมพู่ พรพรรณ เกิดปราชญ์ด้วย ชมพู่ พรพรรณได้รับรางวัลในตำแหน่งเซตเตอร์พร้อมกับเพื่อนร่วมทีม ไอ บี เค อันโทสอีกสองราย ประกอบไปด้วย บริตานี อเบอร์ครอมบีในตำแหน่งบีหลังและชินยอนคยองในตำแหน่งตัวรับอิสระ เจ็ด ผู้เล่นยอดเยี่ยมวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีใต้ สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เลข สาม หัวเสา คิมยอนคยองพิงสไปเดอร์ คังโซฮวี จี เอส คันเทค บีหลัง อเบอร์คอมบี ไอ บี เค อันโทส บอลเร็ว ยังฮโยจินฮุนไดฮิลสเตรท แบยูนาไหพาด เซตเตอร์ พรพรรณ เกิดปราชญ์ ไอ บี เค อันโทส ตัวรับอิสระ ชินยอนคยอง ไอ บี เค อันโทส สำหรับ ไอ บี เค อันโทส โชว์ผลงานในเลข สาม ได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยผลงานลงแข่ง หก นัดชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง นัด รั้งอันดับที่ สี่ ของตาราง